เฉลยแล้วเกิดอะไรขึ้นหลังชื่อลิซ่าBLACKPINK ติดเทรนด์weiboในจีน แม้บัญชีอย่างเป็นทางการจะถูกปิดไปแล้ว แต่ลิซ่ากลับทะยานขึ้นติดเทรนด์weiboสื่อโซเชียลดังของจีนอีกครั้ง โดยเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายนที่ผ่านมา หลังจากการปรากฏตัวของสี่สาว BLACKPINK ที่ได้ไปร่วมงานเลี้ยงอาหารค่ำที่พระราชวังบักกิงแฮม กรุงลอนดอนในอังกฤษ โดยคำค้นหาว่าสไตล์งานเลี้ยงลิซ่าก็ทะยานขึ้นจุดสูงสุดของการค้นหาที่ร้อนแรงของweiboในอันดับหนึ่งในส่วนความบันเทิงทันที ลิซ่ากลายเป็นไวรัลในประเทศจีนทันทีสำหรับสไตล์ที่หรูหราและประณีตของเธอในงานเลี้ยง ชุดราตรีผ้าทูลปากเลื่อมสีฟ้าอ่อนที่มาพร้อมคลุมไหล่สง่างาม พร้อมด้วยรองเท้าส้นสูงสีเมทัลลิกและสร้อยคอเพชร โพสต์เกี่ยวกับการปรากฏตัวของลิซ่าในงานเลี้ยงดังกล่าวตอนนี้มียอดไลค์เกินกว่า 100,000 ครั้งในเวลาเพียงแค่ 7 ชั่วโมงบนweiboทำให้เป็นโพสต์ที่มีคนกดไลค์มากที่สุดที่เกี่ยวกับงานนี้ #สไตล์งานเลี้ยงลิซ่า มีผู้อ่านมากกว่า 110 ล้านคน ทำให้เป็นหนึ่งในหัวข้อที่ร้อนแรงที่สุดในweiboในปัจจุบัน และเมื่อเดือนที่ผ่านมาบัญชีweiboของลิซ่าถูกปิดลงทำให้เกิดข่าวลือว่าลิซ่าถูกขึ้นบัญชีดำในประเทศจีน เนื่องจากการแสดง Crazy Hot ที่ปารีสที่ถกเถียงกันอย่างดุเดือด ผลพวงจากการแสดงดูเหมือนจะทำให้เกิดการปิดบัญชีweiboของลิซ่าขึ้น เนื่องจากจีนรักษากฎการเซ็นเซอร์ที่เข้มงวด ดำเนินการอย่างรวดเร็วต่อเนื้อหาที่ทำให้เกิดการโต้เถียงขึ้น